Let's go baby Let's go Let's go Let's go baby โอ้ยมีคนอยากเล่นด้วยมอน
ไม่ พวกกิกะ
มาแล้ว
ส่วนได้เยี่ยมมากก็ได้ ผง
มาซา
ผงมาซาลา
พี่ว่าผมลืมหมดแล้วเล่นยังไงนะลืมหมดแล้ว
เฮ้ยมาซาร่า
แล้วก็
โอเคต้องตัดไม้กันนะเบสนะพี่ตัดเองต้องกลัวเบส
ผม ไม่มีคาร์ดด้วยพี่ทำไมดิผมมีตัวปกติ
อ๋อก็ค่อยๆเล่นไปนะครับอันนี้ครับผม อันนี้เลยกับผมมาโซล่าขึ้นมานะ
ไม่อยู่นิ่ง มาทำอะไร
โอ้ยตายหาแล้วเลย
โอ้ย
ก็
ยอด
สร้างเสียง
มาโดนแมงป่องไล่ต่อย
เรียกว่าสร้างเสียงเฮฮา
อ๋อ ไอ เราเล่นเป็นโซนแมกมาเนี่ยว่ะ
เนี่ยเออ แม่งโดนแมงป่อง jump scare หัวใจเกือบวาย
ระวังตัวเอ๊ะ มันจะมีพุ่มไม้เรื่องเลืมีตาเรืองแสงอยู่
เออดิผมเดินเข้าไปดูไงโอกาสไม่เดินชนหรอกเดินไปดูเฉยมันอยู่ดีพุ่งออกมา โอ้ยเกือบวายจริง
สร้างเสียงเฮฮาพี่
อูมามิขึ้นกว่าเดิม
เนี่ยผมชอบนี่แหละตัวที่มันเกิดมาแล้วมันยังสุ่มอะไรมาให้ ดี
เดี๋ยวข้อดีมันเนี่ย จะส่งของให้
พี่ว่าขอหนังหมาป่าหน่อยได้ไหม อ้นก็ได้ขอหน่อย
อ๋อเดี๋ยวที่ช่วยเบ็ดที่ได้ยาละ
อยากอัพอันเนี้ยถุงมันยังเป็น5อยู่เลยผมไปอัพอย่างอื่นก่อน
เป็นคลาสของพี่เบ็ด
เฮ้ย เฮ้ย
บักเบ็ด
เฮ้ยผมปิ๊งเหรอ
ตุ้ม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 
ตัดมาแล้วมันเป็นดอกเฮีย
อ๋อ ผมเน็ตหลุดไหมเนี่ย
เพลงนี้ขึ้นเลย
อ๋อ มาละมาเอเลี่ยนมาไม่ใช่กบนะจ๊ะ
อะไร
อ๋อผมเน็ตหลุดเหรอ
เพลงขึ้นตุ้ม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 ใช่เหรอเมื่อกี้ผมก็ปิงก้น
ไม่ผมเห็นทุกอย่างมันหยุดการเคลื่อนไหว
พี่ว่ายังไงกันแน่ไอ้ห้องแต่งตัว
จริง
ไอ้จริงดิ
จริง ฮัลโหล
ๆโอ้
ไม่โง่
ไอ้เหี้ยผมวันนี้เนี่ยสวีทดีมชูวอนมี ฮาวาย จ้าชี
ผมพูดเล่นนะเนี่ยว่าผมว่ามันเหมือนห้องแต่งตัวมันเป็นของห้องแต่งตัวจริง
อยู่ได้คอยให้เองเบ็ดตัดไม้เต็มที่เลยเบ็ด
ๆโอ้โหสุดยอดพี่ไหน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  โอ้ my god ของใหม่ผมไม่
ปัญหาเนี่ยคือ
หืม
กระเป๋าเนี่ยยังไม่มีเองเนี่ย
<laughs> ผมไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกเลย
มันเลยเบ็ดเชื่อพี่เบ็ดมันมาก
<laughs>
เอาถ้ายิ่งเล่นคาร์ด
โอ้
ตัดไม้นะ
ฟินมากเลยพี่มัดโหวันนี้สุดยอดจริง
คนดวงดีนักพนันเนี่ยเปิดกล่องนะไม่ใช่มาเจอกล่องแดงปัญหาเราเจอที่เจอกล่องแดงเลยได้
ๆสุดยอดสุดยอด
ผมด้วย
ใครก็ได้มาช่วยผมหน่อยผมไม่มีอาวุธเอาเลื่อยสู้ได้ไหม
ได้เลยเบ็ด
จริงดิ
ตาเบ็ดเท่ากับมีเลย เบ็ดตัวนี้มีนี่วะ
Chainsaw Man Happy No Limit School Stay โอ้ย โอ้ยพี่มดไม่น่าใช้แล้วไม่น่าได้แล้ว
อืม
ได้เทียนได้เทียนไป แต่หน้าคอคลิกออนทวิตดีกว่า
เวทไป
อะไรนะอะไรอะ อะไรเนี่ย
ที่ออนทวิตเบ็ด
ไหนไหนของใหม่
ใช่แล้วอีเวนต์นี่แหละ
เอาแล้วออกมันตอนกลางคืนแล้วมันจะไม่ล่าเลย
ไม่ ในวันนี้มันจะไม่ล่า
เยี่ยมเยี่ยม
วันที่ไอ้อันนี้บุกมันจะมายืนดูเพื่อนมัน
อะไรเนี่ยไอ้มดโอ้อบัตตคำ
เอ้ย
เออไปด้วยกู้
โอ ผมได้กันเต็มเลย
อะไร อะไรอะไร
ผมโชคดีจัง ผมได้นี่แล้ว ได้ถังน้ำมันด้วย
ได้อะไรวะ
เอา candy เป็น candy
เอาพี่
เอาไปแลกของ
เอาไปวันเก็บไว้ถุงผมเก็บไม่ได้
เอาเทียน ประมาณนี้
อะไรเนี่ยนี่มันอะไร
คำสาป <laughs> ขอดูคำสาป
เอ้ย
เชื่อเราเนี่ยทำไมมันโอ้
ว้า
รอแป๊บนึงไอ้น้อง
เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวไปช่วย
ไม่ใช่ผมอ้น
ยาเต็มตัวผมเลย เห็นไหมเอเลี่ยนยังพูดเลยแย่แย่แย่ แย่
อืมเอเดนพูดเย่เย่เย่
ไอ้ตัวใหญ่ๆพูดแย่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  ตัวเล็กพูด
เออ
แย่อ้าวแล้วใครจะชูผม
เฮ้ยผมจะหิวตายแล้วตอนนี้ไม่มีอาหารกิน
กูโคตรมั่นใจตัวเองว่ากูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
เขาจะตายทำไมเอาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนะ
กูจะไปเอาของกูจะจุกเข้าไปเอาของไอ้เหี้ย
ผมไม่มีของกินเอาจะตายกับของกิน
ผมตกปลาตั้งเยอะทำไมถึงไม่มี
อ้นเราปลาทิ้งไว้ไหนโน่
ถือว่าตามบอกอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมมาเซล่าจากไหนเนี่ย มือนะล่าสัตว์กัน
โอ้ตี 2:30ละไปนอนนะ
อ่ะได้เหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เอองั้นนั่นแหละพอกันเท่านี้เนาะ
นี่
ใช่เนี่ยเอาไว้พี่
ได้
โอ้ยช่วยว่าตื่นมาก็ล้าง
ทีนี้ผมมีสอบด้วย
โอเคผมก็ว่าจะนอนไวหน่อยบ๊ายบายไปละ